สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวรังสิตปทุมธานีรวมตัวโวยตั้งโรงพยาบาลสนามรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในชุมชนลั่นเราไม่เอาเผยมาตั้งโดยไม่มีการรับฟังความเห็นเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณซอยรังสิตปทุมธานี สอง อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีรวมตัวกันคัดค้านการใช้อาคารแห่งหนึ่งภายในชุมชนทำเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคนในชุมชนพร้อมติดป้ายขนาดใหญ่ระบุว่าเราชาวรังสิตทาวเวอร์ขอคัดค้านการทำโรงพยาบาลสนามในเขตชุมชนขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนดังกล่าวได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าโรงพยาบาลสนามหน้าบ้านจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้กันแค่ถนนแคบๆเจ้าของตึกได้ค่าเช่าเดือนละสี่แสนไม่ถามใครในชุมชนจู่โจมมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ